อืม อ่าเต้ยลองโชว์สิคะ โอเคไหม เอ๊ะ
พี่เตอร์มาไกลๆพี่เตอร์อย่าไปยุ่งแม่ก็จะถ่ายให้ครูดู นี่ไง
อ่า โอเค ไหนหาทางกลับบ้านให้มันหน่อยค่ะ หาทางกลับบ้านให้หน่อยค่ะ เอาใส่เข้าไป เย้ เย้ เก่งมากมากเลย
พี่เตอร์เอาไอ้นั่นมาให้ต่อฉัน
เย้
อ่ะพี่เตอร์
สองตัวหายไป เก่งมาก
พี่เตอร์ขอต่อด้วยดิ พี่เตอร์ตามเตอร์เลยนะ อืม ไปไปขอเยี่ยมไปหน่อย
อ่าแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะเต้ย
บอกว่าถ่ายรูปเตอร์ก่อนดี
อ่า
ถ่ายรูปเตอร์ก่อน
ทายยูทายยู เยี่ยมมาก
พี่เตอร์
อ่าจบไป
พี่เตอร์อะ
ไหนเต้ยนับหนึ่งถึงสิบให้แม่หน่อยค่ะ
อะ
นับหนึ่งถึงสิบค่ะ หืม เก่งมาก ไหนหนึ่งถึงสิบสิ
ไหนไหน
นี่ไงอ่าไหนถ่าย
อาจารย์ใจ
ถ่ายตี้อันหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง เก่งมาก